การประชุมครม.วันนี้คาดว่าจะรับทราบรายงานการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะโอไมครอน รวมไปถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงมีรายงานเข้ามาครับ
ค่ะคุณจิรายุคะต้องติดตามนะคะว่าที่ประชุมครม.นั้นจะมีการกำชับมาตรการอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษหรือไม่หลังจากที่พบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนเข้ามาในประเทศไทยหนึ่งรายนะคะขณะเดียวกันก็ต้องดูว่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงสิ้นปีอย่างไรบ้างค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยคาดว่าที่ประชุมนะคะวันนี้จะมีการหารือเกี่ยวกับแนวทางการรับมือสายพันธุ์โอไมครอนหลังพบผู้ติดเชื้อรายแรกในประเทศไทยและใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีการคุมเข้มรับมือโควิด สิบเก้า เนื่องจากจะมีกิจกรรมทางสังคมเพิ่มมากขึ้นด้วยขณะที่วาระการประชุมที่น่าสนใจกระทรวงการคลังจะรายงานภาวะและแนวโน้มเศรษฐกิจไทยประจำไตรมาสที่สามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงแผนกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีขณะที่กระทรวงอุตสาหกรรมจะรายงานผลการดำเนินงานการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยอ้อยสด แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะมีการดูเรื่องของการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงฤดูการผลิตด้วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการเตรียมป้องกันการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายโดยเฉพาะการคุมเข้มด้านการแพร่ระบาดของไวรัสกลายพันธุ์โอไมครอนว่าได้มีการกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ชายแดนที่เกี่ยวข้องนั้นให้ตรวจสอบอย่างเข้มข้นและ มีการกระจายกำลังตามพื้นที่ตามแนวชายแดนให้มากขึ้นเพื่อป้องกันการหลบหนีเข้าทางช่องทางทางธรรมชาติซึ่งยอมรับว่าขณะนี้สามารถจับกุมได้เป็นจำนวนมากและเจ้าหน้าที่ได้ทำงานอย่างเต็มที่ไม่จำเป็นต้องเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่นอกจากนี้ประเด็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มจนะที่ประท้วงหน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อทวงถามความคืบหน้าการยุติโครงการจนะเมืองต้นแบบนิคมอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตนั้นพลเอกประวิตรกล่าวว่าเรื่องนี้รัฐบาลกำลังทำงานอยู่และอยู่ในขั้นตอนของการทำประชาพิจารณ์สอบถามประชาชนซึ่งต้องใช้เวลาไม่ได้นิ่งนอนใจ นอกจากนี้มีประเด็นการเมืองนะคะจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะนายจุรินทร์บอกว่าไม่กังวลที่นายนิพิฏฐ์นั้นจะลาออกไปอยู่กับกลุ่มสี่กุมารนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าเดี๋ยววันที่ สิบสาม ธันวาคมก็คงจะทราบกันว่าทางพรรคประชาธิปัตย์นั้นจะเปิดตัวใครจะนั่งเป็นผู้สมัครนะคะผู้ว่ากทมค่ะ